ตรัง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณวิทยาลัยเทคนิคตรังจังหวัดตรังเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่มอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ วันนี้ปลัดจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยให้แก่ผู้แทนจากอำเภอวังวิเศษอำเภอเมืองตรังรวม 3,500 ชุด เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 จากนั้นประธานและคณะได้ไปเยี่ยมผู้พิการและผู้ยากไร้ในตำบลเขาวิเศษตำบลวังมะปรางตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษพร้อมมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน 99 บาทในโครงการพลังใจ 99 บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 001-1-34567-0 หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 023-6-06799-0 สอบถามเพิ่มเติมโทร 1664 และวันนี้จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบด้วยบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์นำอาหารกล่องและน้ำดื่มมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนจำนวน 200 กล่องโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวน 200 กล่องและโรงพยาบาลสนามในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยรามคำแหงจำนวน 150 กล่อง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ส่งมอบแรงใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี จบข่าวในพระ